ครั้งหนึ่ง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ เคยเป็นพื้นที่ข่าวร้ายจากยาเสพติด ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปด้วยพลังหัวใจของชุมชน
เรามีการค้นหาผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ค้นหาผู้เสพ การค้นหาผู้ป่วยจิตเวชนะฮะเราก็มีการดำเนินการในการที่จะนำไปบำบัดรักษา
โรงเรียนแสงแห่งความหวัง เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน เป็นห้องเรียนที่ไม่จำกัดพื้นที่ แต่คือทั้งชุมชน
เราสมมุติสถานการณ์ว่าในห้องเรียนก็คือแต่ละหมู่บ้านเนี่ยคือหนึ่งห้องเรียนเข้าไปดูในแต่ละรายแต่ละเคส แล้วก็ไปกำกับเรื่องของการทานยาหรือปัญหาที่เกิดในระหว่างที่เรามีการดูแล
ด้วยทีมสีหัวใจแห่งขุนเขา สู่การฟื้นฟูชีวิตที่นี่ สอนให้ผู้ป่วยจิตเวชจากยาเสพติดกลับมายืนได้ ผ่านการดูแลใกล้ชิดและ สิบเก้า หลักสูตรอาชีพ
การส่งเสริมอาชีพนะครับเราส่งเสริมทุกด้านนะครับในส่วนของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมนะครับให้มันเหมาะกับ นักเรียนเราว่าเขามีความถนัดในด้านใด
ผลลัพธ์ชัดเจน เหตุรุนแรงลดลง ชุมชนปลอดภัยขึ้น เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความหวัง
หลังจากเราลุยเราวางแผนและร่วมทีมกันนะครับ ก็สามารถทำให้ ผู้ค้าและก็ผู้เสพในพื้นที่ลดลงค่อนข้างมากนะครับ
โรงเรียนแสงแห่งความหวังเนี่ยครับ เข้ามายื่นมือเข้ามาแล้วก็มาดูแลเป็นอย่างดี ตรวจเยี่ยมทุกเดือน มาคอยดูว่าเราทำอะไรมาถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้างมีความสุขไหมในการใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างเงี้ยครับ
จากความมืดสู่แสงเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ด้วยพลังของมวลชน โรงเรียนแสงแห่งความหวังโมเดล